สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่องดวงกับหมอณัฐธ์คนส่องดวงกันค่ะ คลิปนี้จะมาเจาะลึกกันในเรื่องของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ลักษณะเด่นๆ พร้อมเคล็ดลับการเสริมดวง ที่จะช่วยให้ชีวิตปังมากขึ้น ใครที่เกิดในวันอาทิตย์แล้วช่วงนี้รู้สึกว่าติดขัด หรือมีคนใกล้ตัวที่เกิดในวันอาทิตย์ คลิปนี้ห้ามพลาดค่ะ ก่อนจะพูดถึงการเสริมดวง เรามาดูนิสัยของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันก่อนค่ะ ในตามหลักโหราศาสตร์แล้วเนี่ย คนเกิดวันอาทิตย์เขาถือว่าเป็นราชาหรือว่าเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง รักความอิสระ และไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่ง แต่เป็นคนที่จริงใจค่ะ เวลาช่วยเหลือใครอ่ะไม่เคยหวังผลตอบแทน คนที่เกิดในวันอาทิตย์จึงชอบการยกย่องที่มาจากความจริงใจนะคะ ไม่ใช่การประจบสอพอ และไม่ว่าเขาจะเจอความยากลำบากแค่ไหนเนี่ย ไม่เคยย่อท้อเลยค่ะ เป็นคนที่ถ้าได้ลองเดินหน้าแล้วเนี่ย ไม่คิดจะย้อนกลับไปเสียใจในภายหลังแน่นอน ส่วนในเรื่องบุคลิกส่วนตัว จะเป็นคนที่ค่อนข้างพูดเก่งค่ะ ช่างพูดช่างเจรจา ชอบถาม ชอบออกความคิด เป็นคนที่ชอบกินผักและผลไม้และของเป็นเส้นๆเป็นพิเศษแหละมีข้อควรระวังอยู่นิดนึงค่ะ ด้วยความที่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความระมัดระวัง เวลาทำอะไรหายแล้วเนี่ย กว่าจะรู้ตัวอีกทีน่ะ หายนานแล้ว เพราะว่าขาดความละเอียดรอบคอบนั่นเองค่ะ แต่ก็เป็นข้อดีของเขาอยู่อย่างนะคะ เพราะว่ากลายเป็นคนไม่ยึดติดไปเลย ไม่เสียดายอะไรง่ายๆด้วย ที่น่าสนใจอีกอย่างค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่านักสะสม เป็นคนที่ชอบสะสมพวกเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์เอาไว้ติดตัวถ้ามีที่ดินจะเป็นคนที่ประดิษฐ์ประดอยทำออกมาได้อย่างสวยงามมาก เช่นคนที่มีรีสอร์ทหรือว่าร้านอาหาร หรือพวกสถานบันเทิงที่ทำให้คนมีความสุขกันได้ ใครผ่านไปผ่านมาที่ไหนแล้วเห็นคาเฟ่สวยๆ ลองถามเขาดูนะคะว่าเขาเกิดวันอาทิตย์ไหม มาถึงเคล็ดลับในการเสริมดวงกันค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้อะไรๆก็ติดขัด หรือถ้าหากคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ และคนใกล้ตัวเกิดวันอาทิตย์ ฝากแชร์ไปให้เขาด้วยนะคะ เคล็ดลับคือต้องไหว้พระอาทิตย์ค่ะ สายมูลองดูนะคะ ให้ลองเตรียมของบูชาไว้ดังนี้ค่ะ ดอกไม้สีแดง ธูปเทียนสีแดง น้ำแดง และอาหารคาวหวานที่มีสีแดง เตรียมมาอย่างละ6อย่างนะคะ แล้วเวลาไหว้ให้ไหว้ในช่วงรุ่งอรุณ ช่วงรุ่งอรุณคือช่วงเวลาไหน ช่วงเวลาตอนพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าค่ะ การบูชาลักษณะเนี้ยจะช่วยทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์น่ะมีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านชื่อเสียงและลาภยศเงินทอง สรุปสุดท้ายง่ายๆเลยค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นคนที่จริงใจมีความมั่นใจในตัวเองสูง รักอิสระมีเสน่ห์และเป็นคนที่ตรงไปตรงมา รวมถึงมีความมุ่งมั่นไม่ท้อถอย ถ้าอยากเสริมพลังชีวิตให้สดใส คุณลองนำเคล็ดลับการไหว้พระอาทิตย์ไปลองใช้กันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์สายมูแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ